ยายลืมกินยาอีกแล้วเหรอ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะวันนี้เรามีกล่องยาค่ะ ที่มาช่วยเตือนให้กินยาได้ตรงเวลา แบบไม่ต้องเฝ้าอยู่ข้างๆตลอดเวลา และอีกอย่างหนึ่งค่ะ อุ่นใจมากขึ้นค่ะ บ้านไหนมีผู้สูงอายุที่อยู่คนเดียวนะคะ แล้วชอบลืมกินยา ต้องดูคลิปนี้ค่ะ บ้านเบาใจมีตัวช่วยดีๆมาแนะนำค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ในช่องบ้านเบาใจค่ะ วันนี้แป้งนะคะจะมาแนะนำในเรื่องของกล่องยาค่ะ ที่ช่วยทำให้ผู้สูงอายุ และลูกหลานที่ดูแล ใช้ในการจัดยาได้ง่ายขึ้นค่ะ กล่องนี้นะคะ เราเรียกมันว่า Smart Med Box ค่ะ เป็นกล่องยานะคะที่สามารถจัดยาไว้ได้ 1 เดือนเลยค่ะ ซึ่งแบ่งตามช่วงเวลา เรามาดูหมวดแรกก่อนนะคะว่าคุณยายจะใช้ง่ายๆยังไง เราเริ่มจากนะคะ ด้านบนของกล่องค่ะ ในนี้แป้งก็จะได้ทำกล่องสีไว้อยู่แล้วค่ะ ซึ่งถ้าเป็นสีแบบนี้นะคะ นี่คือเวลาเช้าค่ะ รูปพระอาทิตย์ขึ้น ส่วนอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เป็นรูปก่อนนอน อันนี้เป็นซองนะคะ ไว้สำหรับใช้ แต่ข้างในกล่องค่ะว่ามีอะไรเดี๋ยวดูกันก่อนนะคะ แค่กดเปิดค่ะ นี่ค่ะ มาถึงแล้ว ตรงนี้นะคะ อันนี้ค่ะเป็นหน้ากล่องสียานะคะ ตรงนี้ก็จะเขียนเป็นวันบอกด้วยนะคะ วันจันทร์สีเหลือง อังคารสีชมพู วันพุธสีเขียว วันพฤหัสสีส้ม วันศุกร์สีฟ้า วันเสาร์สีม่วงค่ะ แล้วส่วนวันอาทิตย์นะคะ จะอยู่ด้านหน้าค่ะ เป็นสีแดง เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันก่อนค่ะ ข้างในนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ ก่อนอื่นที่แป้งจะรีวิวข้างในให้ดูค่ะ เนื่องจากว่า Smart Med Box ที่โมเดลนี้ขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นกล่องสี และในนี้จะมีซองยาอยู่นะคะ ซึ่งง่ายมากๆเลย จัดเสร็จนี่เลย เสียบไว้เลยค่ะ ซึ่งมีทั้งหมด 4 สัปดาห์ด้วยกัน อันเบาใจขอเป็นกำลังใจให้ผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็ฝากเอาเทคนิควิธีการของการจัดยาไปใช้ที่บ้านค่ะฝากแชร์คลิปดีๆให้คนที่คุณรักด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ